ผมกำลังรู้สึกถึง ถึงชีวิต ถึงความรู้สึก ที่เรากำลังตกผลึกกับ จิตใต้สำนึกของเรา กำลังรู้สึกถึง ความกว้างใหญ่ไพศาลของชีวิต ที่มันเต็มไปด้วย โอกาส เต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความหมาย เต็มไปด้วยศรัทธาในชีวิต ที่จะทำให้เราก้าวข้ามผ่าน ช่วงเวลาของวิกฤต ที่มันกำลัง รุมเร้า ความรู้สึก และจิตวิญญาณของเรา เราต้องใช้หัวใจที่ยิ่งใหญ่ ใช้สติปัญญา และความกล้าหาญที่เด็ดเดี่ยวเท่านั้น เราถึงจะผ่าน ผ่านช่วงเวลา ที่มันกำลัง วิกฤตในขณะนี้ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องใช้หัวใจ ของความกล้าหาญของความรักที่ยิ่งใหญ่ ของจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เท่านั้น และผมหวังว่าเราทุกคน จะสามารถ บรรลุถึงเป้าหมาย สิ่งที่เราปรารถนา เรียนรู้ที่จะใช้กฎแห่งจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด มันคือช่วงเวลาสำคัญ ที่เรากำลังค้นพบ ความรู้สึก ที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา พร้อมหรือยังครับสำหรับการ ลิขิตชีวิตของเรา พร้อมหรือยังสำหรับทางเลือกใหม่ ที่เรากำลังจะ มอบ สิ่งที่ล้ำเลิศที่สุดให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง และนี่คือส่วนหนึ่งของการสัมผัสกับหัวใจ และจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง บนโลกใบนี้ มันคือช่วงเวลา ที่เราทุกคนจะจะได้สัมผัสกับหัวใจของเรา สัมผัสกับความรู้สึก และความหมาย ที่เราจะได้ใช้ชีวิต อย่างคนที่โชคดีตั้งแต่วินาทีนี้ ตั้งแต่ลมหายใจนี้และตลอดไป